เป็นทอมจำเป็นต้องผมสั้นไหม และผมสั้นจำเป็นต้องเป็นทอมไหม อันนี้คือปัญหาโลกแตกอีกแล้วเพื่อนๆ ถึงแม้จะมีคนพูดมาเป็น10 10 ปีแล้ว แต่ก็ยังมีปัญหาความเข้าใจผิดอะไรแบบนี้อยู่เนืองๆนะคะลีก็จะย้ำอยู่เสมอว่าทรงผมกับการ ident เรื่องของเพศอ่ะมันเป็นเรื่องที่ต้องแยกแยะออกจากกันนะคะเพื่อนๆ อย่างแบบผู้หญิงที่ตัดผมสั้น ถึงแม้ทรงผมทรงนั้นอ่ะมันจะดู boy หรือดูแมนแค่ไหนก็ตามอ่ะแต่ถ้าเจ้าตัวเขาไม่ได้เป็นผู้ทอมอ่ะก็คือไม่ได้เป็นผู้ทอมนั้นเพื่อน คือบางทีคนอ่ะชอบตัดสินไปแล้วว่าเนี่ยตัดผมสั้นแบบทรงเนี้ยก็คือแบบทอมเท่านั้นแหละใช่ปะทอมทั้งนั้นแหละที่ตัดผมทรงนี้ หรือแบบไว้ผมทรงนี้แต่งตัวแบบนี้ก็คือแกเป็นทอมอะไรเงี้ยซึ่งในความเป็นจริงอ่ะเพื่อนคำว่าเป็นทอมหรือไม่เป็นทอมหรือเป็นสาวหรอเป็นเลสเบี้ยนเป็นเพศไหนอ่ะควรจะเป็นคำพูดที่ออกมาจากเจ้าตัวของเขาเองนะคะว่าตัวเขาอ่ะเป็นอะไร ident ตัวเองว่าเป็นแบบไหนเนาะซึ่งเรื่องเนี้ยมีคนเข้าใจผิดกันเยอะมากนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบางคนอ่ะผมยาวแต่ถ้าเขา ident ตัวเองว่าเขาเป็นผู้ทอมอ่ะก็คือเป็นทอมผมยาวไงเพื่อนนึกออกไหมแล้วก็จะโดนว่าอีกว่าผมยาวแล้วมาบอกว่าตัวเองเป็นทอมได้ไงอย่างนี้ตัวเองก็ต้องเรียกตัวเองว่าเป็นผู้หญิงหรือเปล่าเป็นเลสเบี้ยนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อนคืออยากจะบอกว่าทอมเลสเบี้ยนอะไรเงี้ยโอเคอยู่ในกลุ่มเดียวกันก็จริงแต่ถ้าเจ้าตัวเขาโอเคเขาสะดวกใจเขาสบายใจในการที่จะ ident ตัวเองว่าเป็นทอมอย่างเงี้ยก็คือตามนั้นเราก็ไม่ต้องไปสงสัยว่าเฮ้ยทำไม ไม่เป็นอันนั้นทำไมไม่เป็นอันนี้เตงทอมผมยาวก็คือมีไงมีได้ไงนึกออกปะ ถ้าเขาจะ ident เองว่าฉันเป็นทอมอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ชอบเรียกตัวเองว่าเป็นเลสเบี้ยนไงคืออยากเรียกตัวเองว่าเป็นทอมไงส่วนทรงผมอ่ะมันก็แค่ทรงผมเข้าใจไหมจะสั้นหรือจะยาวมันก็สามารถทำได้อะผู้หญิงยังทำผมสั้นก็ได้ยาวก็ได้ผู้ชายยังมีผู้ชายผมยาวเลยนึกออกไหมแล้วใครช่างสรรหาว่าผู้ชายต้องตัดผมสั้นอย่างเดียวมันไม่ใช่ไงผู้ชายก็มีผมยาวได้เพราะฉะนั้นผู้ทอมก็เป็นเพศหนึ่งอ่ะเพื่อนที่เขาก็สามารถที่จะแบบว่าจะไว้ผมยาวก็ได้อ่ะจะตัดผมสั้นก็ได้มันก็แค่ทรงผมที่เราชอบที่เราแบบรู้สึกมั่นใจหรือโอเคกับช่วงนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเลยนะคะเพื่อนซึ่งโดยส่วนตัวของอีฟอะอีฟรู้สึกสบายใจในการที่จะแบบตัดผมสั้นใช่ปะซึ่งถามว่าเคยไว้ผมยาวไหมก็เคยไว้ผมยาวนะช่วงประมาณแบบเรียนปีหนึ่งปีเดียวแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มตัดผมสั้นสั้นสั้นแล้วก็พอสักประมาณปี4ได้มั้งก็เริ่มไว้ผมยาวอีกรอบนึงใช่ปะก็ยาวยาวยาวแล้วเดี๋ยวสักพักพอเบื่อก็ตัดสั้นอีกอย่างเงี้ยซึ่งสั้นก็คือสั้นจุดเลยสั้นกว่านี้อีกเลยนะแต่ก็ไม่เคยที่จะ ident ตัวเองว่าเป็นผู้ทอมหรืออะไรแต่ก็ไม่ได้ ident ตัวเองว่าเป็นผู้หญิงด้วย งงวะคือตอนนั้นมันยังไม่มีคำเรียกอะไรเยอะไงมีแค่ทอมกับดีเรารู้สึกว่าเรายังสับสนตัวเองอยู่เราไม่รู้จะเรียกตัวเองว่าอะไรใช่ปะก็เลยแบบว่าก็เป็นแบบนี้แหละคือเป็นตัวของตัวเองอะมาแต่แบบแค่ไม่รู้ว่าจะเรียกตัวเองว่าอะไรใช่ปะแต่นะตอนนี้โอเคเราเข้าใจแล้วว่าคำเรียกหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่มันควรจะเป็นสิ่งที่เจ้าตัวเขาโอเคกับคำนั้นจริงๆด้วยส่วนถ้าเจ้าตัวยังไม่รู้ยังไม่อยากจะ ident ตัวเองว่าเป็นอะไรอะหรือยังแบบ question อยู่ยังอะไรอยู่เงี้ยก็เป็นสิทธิ์ของเขานั้นเพื่อสมมติบางทีเราคนนอกเราอยากรู้เราอะไรเงี้ยคืออยากรู้ได้แต่บางทีก็ต้องเก็บไว้ในใจบ้างว่าเจ้าตัวเขายังอึดอัดในการ ident ตัวเองอยู่หรือเปล่าถ้าเกิดถามแล้วมันได้อะไรมันได้สาระอะไรหรือเปล่าล่ะสำหรับประโยชน์อะไรในชีวิตเราไหมถ้ามันไม่ก็ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติไปเข้าใจไหมเพราะว่าบางคนอ่ะก็รู้สึกแบบไม่โอเคในการถูกติดป้ายว่าเป็นเพศนั้นเพศนี้เพศไหนทั้งที่ตัวเองก็ยังไม่ได้ ident ตัวเองเลยเหมือนกันนั่นแหละเพื่อนใครที่แบบว่าเป็นปัญหาเหมือนกันนะที่แบบเฮ้ยบางทีเราอยากตัดผมสั้นที่เราอยากค้นหาตัวตนอยู่โดยเฉพาะแบบน้องๆอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหาแบบนี้เหมือนกันไหมคือชอบมีคนมาแปะป้ายให้เราเข้าใจเราผิดทั้งที่เราก็ยังไม่ได้ ident ตัวเองอะไรเงี้ยลองมาคอมเมนต์แชร์กันได้นะคะแล้วเดี๋ยวอีฟมาอ่านเหมือนเดิมค่ะ